เคยไหมเลือกยางไม่เป็น ขับลุยแล้วลื่น ขับถนนเรียบก็เสียงดัง วันนี้เราจะพาแยกให้ชัด ว่ายางรถยนต์แต่ละประเภทมันต่างกันยังไง ยางรถยนต์อาจดูเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับหลายคน แต่จริงๆ แล้วยางคือหนึ่งในชิ้นส่วนสำคัญที่สุด ที่มีผลต่อความปลอดภัย การควบคุมรถ ความนุ่มเงียบและความสบายระหว่างขับขี่ ยางรถยนต์ที่นิยมใช้สามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลัก ได้แก่ HT AT และ MT โดยแต่ละแบบมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันชัดเจน ลองมาดูกันว่าแบบไหนเหมาะกับคุณที่สุด หนึ่ง HT Highway Terrain เหมาะสำหรับคนใช้งานถนนเรียบเป็นหลัก ยาง HT เป็นยางที่พบได้มากที่สุด และมักเป็นยางติดรถจากโรงงาน โดยโครงสร้างที่เน้นการใช้งานบนพื้นถนนทั่วไป ดอกยางมีขนาดเล็กและละเอียด ช่วยให้สัมผัสพื้นถนนได้ดี ทำให้ขับขี่นุ่มเงียบและประหยัดน้ำมัน จุดเด่นของ HT ขับนุ่ม เงียบ รีดน้ำดี เกาะถนนเยี่ยมบนพื้นเรียบ น้ำหนักเบา ประหยัดเชื้อเพลิง เหมาะกับรถครอบครัว รถใช้งานทั่วไปและกระบะที่ไม่บรรทุกหนัก สอง AT All Terrain ยางสารพัดประโยชน์สำหรับขับทั่วไป ลุยเป็นบางครั้ง ยาง AT เป็นตัวเลือกยอดนิยมของผู้ใช้กระบะ โฟร์ บาย โฟร์ หรือคนที่มีไลฟ์สไตล์ขับออกนอกเมืองบ่อยๆ ตัวดอกยางมีขนาดใหญ่ขึ้น ร่องห่างขึ้น ช่วยตะกุยดินและวิ่งบนเส้นทางขรุขระได้ดีขึ้น จุดเด่นของ AT ขับบนถนนเรียบก็ได้ ลุยก็โอเค ดอกยางแข็งแรงขึ้น ตะกุยดินดี เหมาะกับคนที่ต้องเจอถนนลูกรัง ข้อรู้ไว้ เสียงดังมากกว่า HT และน้ำหนักมากขึ้น สาม MT Mud Terrain สำหรับสายลุยตัวจริง ออฟโรดหนักๆ ยาง MT มีโครงสร้างแข็งแรงมาก ดอกยางหนา ใหญ่ ร่องลึกและห่างที่สุด ช่วยเคลื่อนที่ผ่านโคลน หิน หรือเส้นทางทุรกันดารได้ยอดเยี่ยม เหมาะกับรถที่ต้องลุยจริงจัง เช่นรถออฟโรด โฟร์ บาย โฟร์ จุดเด่นของ MT ตะกุยโคลนสุดยอด เหมาะกับเส้นทางโหดๆ เช่น ป่า หิน โคลน เนินชัน ทนทาน รองรับการใช้งานหนัก ข้อรู้ไว้ เมื่อใช้บนถนนปกติจะเสียงดังมาก หนัก กินน้ำมัน และเกาะถนนเรียบไม่ดีเมื่อใช้ความเร็วสูง การเลือกยางไม่ใช่แค่ดูสวย หรือดูดอกยางลุยแค่ภายนอกนะครับ เพราะยางที่เหมาะสมจะช่วยให้รถของคุณปลอดภัย คุ้มค่า ควบคุมดี และมีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น